วันนี้เราจะหาวิธีแก้ไขดินเหนียวให้เป็นดินร่วนได้หรือไม่ ซึ่งดินเหนียวจะมีการจับตัวเป็นก้อน น้ำไหลซึมผ่านไม่ค่อยดี วันนี้เราจะมาทดลองโดยใช้น้ำ3ชนิด ชนิดแรกจะเป็นน้ำเปล่า ชนิดที่2จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ชนิดที่3เป็นฮิวมิครวม S forcx 100 ครับ ซึ่งเราจะใส่1ช้อน ใส่น้ำเปล่าลงไปก่อน ใส่ฮิวมิครวมลงไป เราจะทิ้งไว้1อาทิตย์ และมาดูผลกันว่าชนิดไหนที่สามารถแก้ไขจากดินเหนียวให้เป็นดินร่วนได้ดีที่สุด เพื่อนำวิธีนั้นไปใช้ในการปลูกพืชต่อไป เราจะมาดูผลจากการทดลอง แก้วแรกแช่น้ำเปล่า แก้วที่2จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และแก้วที่3ฮิวมิครวม S forcx 100 คือตัวนี้ ซึ่งจากแก้วแรกก่อนแช่น้ำเปล่า แช่ไว้เป็นเวลา9วัน ซึ่งดูจากแก้วแรกดินเหนียวจะมีการตกตะกอนแต่ยังมีการจับตัวเป็นก้อนอยู่ แก้วที่2แช่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งดูพบว่าดินเหนียวจะมีการตกตะกอนแต่เห็นไม่ชัด น้ำจากสีแดงเริ่มเจือจางลง เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่ง แก้วสุดท้าย แช่ฮิวมิครวม S forcx 100 9 วันเหมือนกัน ดูผ่านๆมีการตกตะกอนแต่น้ำสีดำก็เลยมองสังเกตยาก เดี๋ยวเรามาเอาน้ำออกกัน แก้วแรกน้ำเปล่า ซึ่งจากการทดลองครั้งแรก ดินเหนียวจะเป็นการจับตัวเป็นก้อนเดียวกัน ดูแล้วก็ จากดินที่จับตัวเป็นก้อนก็เริ่มมีการ แตกตัว และตกตะกอน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สภาพดินเหนียว เป็นยังไง ดินก็ยังคงแข็งอยู่ มีรอยแตกก็แยกแล้ว นี่คือแช่น้ำ9 วัน เรามาดูแก้วที่2แช่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เดี๋ยวเรามาเอาน้ำออกกัน ก็ดูผ่านๆ เมื่อเปรียบเทียบกับแช่น้ำกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ดูผ่านๆก็มีการแตกตัวของดิน เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพดินเป็นยังไง ดินก็ยังคงแข็งอยู่ แต่มีการ แตกตัวของดิน เปรียบเทียบแล้ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จะแตกตัวของดิน ได้ดีกว่าการแช่น้ำ ส่วนสภาพดิน เมื่อเอาดินสอไปสัมผัสดิน เนื้อของดิน จะค่อนข้างเปื่อยยุ่ยมากกว่า การแช่น้ำ แต่ดินก็ยังคงแข็งอยู่ แต่ดินนี้นิ่มกว่าการแช่น้ำ เรามาดูแก้วสุดท้าย แช่ฮิวมิครวม S forcx 100 เดี๋ยวเอาออกกัน เพราะสีมันเลยไม่เห็นยังไง แช่เหมือนกัน ให้ลองสังเกตดูข้างในแล้วเนื้อค่อนข้างจะละเอียดมาก เมื่อเปรียบเทียบกับน้ำของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งจะมีการจับตัวเป็นก้อน แต่ เปรียบเทียบระหว่าง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำเนี่ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเนื้อเนี่ยค่อนข้างเนื้อของดินจะนิ่มกว่า แต่ก็ยังมีการจับตัวเป็นก้อน ส่วนดินเหนียวเนี่ยเมื่อสัมผัสแล้วดินค่อนข้างแข็งมาก ส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยดินค่อนข้างจะนิ่มกว่า แต่ยังคงมีการจับตัวเป็นก้อนอยู่ ส่วนเมื่อเปรียบเทียบกับการแช่ฮิวมิครวม S forcx 100 เมื่อดูผ่านๆเนี่ยเนื้อเนี่ยจะละเอียดมาก จะไม่ค่อยเห็นการจับตัวเป็นก้อน เดี๋ยวเราลองมาสัมผัสกัน เมื่อเอาดินสอ แตะลงไปในเนื้อดิน เนื้อดินนิ่มมาก ไม่มีการจับตัวเป็นก้อน ไม่มีการจับตัวเป็นก้อนเลย คล้ายๆกับการ ชงโอวัลติน เนื้อค่อนข้างละเอียดมาก จากการผลทดลองแสดงว่าการแช่ฮิวมิครวม S forcx 100 ดีที่สุด นี่คือ ตัวนี้ ฮิวมิก S forcx 100